สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านอารุณชัย สุนนราชรัฐมนตรีหัวหน้าห้องว่าการสำนักนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวได้ลงนามในหนังสือแจ้งการเลขที่ หกสองหนึ่ง หสนย เรื่องมาตรการรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันในสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้น เนื้อหาในหนังสือนั้นระบุถึงทิศทางการชี้นำของนายกรัฐมนตรีพันคำวิภาวันซึ่งเห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงการเงินให้มีการจัดตั้งบริษัทน้ำมันแห่งชาติขึ้นเพื่อทำหน้าที่รวมศูนย์ในการแสวงหาน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศเพื่อนำมากระจายต่อให้รัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อไฟลาวและบริษัทน้ำมันเอกชนภายในประเทศเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและสามารถตรวจสอบติดตามรายรับได้อย่างถูกต้องครบถ้วน บริษัทน้ำมันแห่งชาติที่จะตั้งขึ้นมีกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าเป็นแกนนำร่วมกับกระทรวงการเงินและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในหนังสือดังกล่าวยังได้ระบุข้อความชัดเจนไว้ว่าให้บริษัทน้ำมันแห่งชาติที่จะตั้งขึ้นเจรจาซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงราคาย่อมเยาจากประเทศรัสเซียเพื่อช่วยลดต้นทุนการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังให้กระทรวงการเงินประสานกับธนาคารแห่งสปป.ลาวและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค้นคว้ากลไกควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและสนองเงินตราต่างประเทศให้เพียงพอเพื่อรับประกันว่าจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศพร้อมทั้งรายงานให้กับนายกรัฐมนตรีนั้นได้รับทราบ ที่ผ่านมาลาวนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากประเทศไทยเป็นหลักรองลงมานั้นก็เป็นประเทศเวียดนามและก็จากจีนอย่างไรก็ตามระยะหลังลาวประสบปัญหาเงินเฟ้อและค่าเงินกีบอ่อนตัวอย่างรุนแรงโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเงินบาทโดยค่าเงินกีบล่าสุดได้ตกลงไปถึงระดับมากกว่า สี่ร้อย กีบต่อหนึ่งบาทจากที่เคยอยู่ประมาณบาทละ สามร้อยห้าสิบ กีบเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ราคาน้ำมันในประเทศพุ่งสูงขึ้นและบางครั้งก็เกิดภาวะน้ำมันขาดแคลนจนปั๊มน้ำมันนั้นต้องปิดให้บริการแล้วนี่แหละครับล่าสุดนั้น นายกรัฐมนตรีของลาวนั้นเนี่ยครับได้ชี้นำนโยบายรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีการสั่งตั้งบริษัทแห่งชาติแสวงหาน้ำมันจากทั่วโลกให้เพียงพอต่อความต้องการแล้วก็ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าให้เจรจาซื้อน้ำมันในราคาพิเศษหรือว่าย่อมเยาราคาถูกเนี่ยครับจากรัสเซียมาช่วยลดต้นทุนในประเทศนั่นก็แสดงว่าลาวนั้นไม่หวั่นนะครับหากว่าจะถูกกดดันจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกนะครับเพราะว่าชาติเหล่านี้กำลังคว่ำบาตรเรื่องของน้ำมันแล้วก็พลังงานจากทางด้านรัสเซียเพื่อที่จะยุติไม่ให้รัสเซียนั้นนะครับมีเม็ดเงินมากพอในการที่จะเดินหน้าทำสงครามในยูเครนนั่นเองนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งรัฐบาลไทยนั้นก็อาจจะศึกษาเรื่องนี้ได้จากรัฐบาลลาวนะครับในการที่จะจัดซื้อจัดหาน้ำมันจากทางด้านรัสเซียแต่ว่าบ้านเรานั้นเรื่องของระบบการขนส่งต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปคิดไปคำนึงไป คำนวณนะครับว่ามันสามารถที่จะทำได้หรือไม่ได้และถ้าทำได้นั้นควรจะทำหรือไม่ควรจะทำนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน คุณผู้ชมเข้ามาติดตามช่อง THA Internews แล้ว ชอบนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆจากต่างประเทศแบบนี้จากช่อง THA Internews ครับ